กลับมาอยู่กับเสรีดราม่ากันต่อนะครับย้ำหน่อยว่าใครที่ดูทางโทรทัศน์ตอนนี้เป็นเทปรายการนะครับส่วนใครที่ดูสดอยู่ชมแชทแชร์ให้หน่อยอาจารย์อัดกลางวันดีเหมือนกันนะแฟนเยอะ <laughs> แฟนหน้าใหม่เยอะเลยอ่ะคนเข้ามาฝากชมแชทแชร์หน่อยอ่ะมาม็อบวันที่25กันต่อเขาย้ายมาที่ SCB สำนักงานใหญ่ธนาคารไทยพาณิชย์สำนักงานใหญ่อยู่ตรงรัชโยธินซึ่งเมื่อมาถึงเนี่ยเรื่องแรกเนี่ย เขามีการวิพากษ์วิจารณ์พอเห็นภาพเนี่ยว่ามันมีภาพของกลุ่มคนหัวเกรียนที่เชื่อว่าเป็นเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจที่พยายามจะแฝงตัวเข้าไปในม็อบเขาบอกมีการซักซ้อมขว้างปาสิ่งของทำให้หลายคนวิจารณ์ว่าเป็นการรับมือที่พยายามปลุกปั่นม็อบให้เกิดความรุนแรงอาจารย์เห็นภาพแล้วเป็นยังไง
ขอคลิป คำเดียวเลย
เอาคลิปมาดู
สิ่งที่คุณพูดเอาคลิปมาดู
ถ้าเห็นคลิป
ใช่จะเชื่อ
แล้วจะเชื่อ เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยมันจะมาด้วย Twitter ก็จะมีพิมพ์ข้อความว่านี่ฉันเห็นกลุ่มคนเหมือนตำรวจหรือทหารเลยพยายามแฝงตัวเข้าไปในม็อบ
แล้วก็เอามาสิ
คนก็จะเลยรีทวิตต่อว่าใช่ใช่ฉันเห็นเขา ขว้างปาสิ่งของกันด้วย
แล้วคลิปอยู่ไหน
ไม่รู้แต่ฉันเห็นก็จะเป็นข้อความหมด
เอางี้กับยุคนี้ถ้าใครจะกล่าวหาใครแล้วไม่ได้เป็นการมโน
ครับ ครับ
มันจะมีคลิปประกอบเสมอ ถ้าเกิดพูดไปโอ้พี่ก็พูดได้ ก๊อฟพี่ก็พูดได้ก๊อฟ
ขา
ตอนก๊อฟมาเมื่อกี้เนี่ยก๊อฟดูข้างหลังหรือเปล่า
ยังไงอาจารย์
พี่เห็น มีคนชุดดำอ่ะเขาตามก๊อฟมานะจะบอกให้รู้ด้วยเขาต้องดูรายการเราแล้วคิดว่าก๊อฟเนี่ยเป็นคนที่ด่าเขา
อาจารย์มีมือถือไม่ถ่ายวิดีโอไว้นะคะจะได้ส่งให้ดู
อุ้ยตายตอนนั้นหยิบมาไม่ทัน
นี่ไง มันก็ลดความน่าเชื่อถือไประดับหนึ่งอะเนาะอาจารย์เนาะ
ใช่ คือจะมโนอะไรก็ได้ เหมือนเพนกวินเขามโนอ่ะ
แต่ว่าวันนั้นเนี่ยในวันที่25เนี่ยอาจารย์พอดีก็มานั่งดู พวกสถานีโทรทัศน์เขาถ่ายทอดสดมันก็จะมีภาพภาพหนึ่งตลกมากอันนี้ตลกเองนะมันเป็นลานจอดรถของฝั่งเมเจอร์มันก็จะมีคนอยู่ข้างบนชั้น5ยืนซึ่งมีม็อบเยอะขนาดนั้นนะอาจารย์ ถ้าเป็นเราจอดรถเราจะไปยืนดูเนาะว่าเกิดอะไรขึ้นข้างล่างทุกคนก็ตื่นตระหนกค่ะใช้แสงเลเซอร์ไปแล้วประกาศให้คนนั้นลงมา
แล้วก็ปรากฏว่ามีคนไปเอาภาพ sniper ปี57มานะคะ บอกว่าเนี่ยดูซิมาชุมนุมกันแค่นี้ทำไมต้องเตรียม sniper มาด้วย ปรากฏว่าคนจับโป๊ะได้ค่ะเป็นรูป sniper ปี57ที่รัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์จัดมาเมื่อตอนมีกปปส.
อ๋อสวยอีกเลือกภาพแม่งเลือกภาพผิดไปอีกคืออย่างนี้อย่างที่บอกว่าต่อให้มีภาพ ก็จะสร้างเรื่องได้ระดับหนึ่ง
โอ้ภาพนิ่งนี่พี่ไม่รับนะพี่โดนมาแล้ว เอารูปเราเป็นภาพนิ่งแล้วก็เขียนข้อความว่าเราพูดพี่ก็บอกว่าถ้าฉันพูดจริงเธอเอาคลิปมาสิ
เอาคลิปมาสิ ทำไมมาพิมพ์อย่างนี้
ใช่ไหม ทีนี้พี่ขอพูดเรื่องนี้
ครับ
สมมุติว่าถ้าเกิดมีทหารหรือตำรวจปลอมเข้าไปจริง
ครับ
นะถ้ามีจริง พี่ว่าเขาไม่ได้ไปเพื่อที่จะ ไปก่อเหตุ เขาไปสังเกตการ ไปเก็บหลักฐานนะถูกไหม เพราะว่ายุทธศาสตร์ของรัฐบาลในตอนนี้คือไม่จัดการกับคนชุมนุมขณะชุมนุม เพราะมันจะเกิดความชุลมุนวุ่นวาย เดี๋ยวเขาก็นอนแผ่ลงไปแล้วก็ทำเป็นว่าโดนลากโดนจูง
โอ้ต้อง อุ้มฉันขึ้นรถฉันจะไม่ลุกขึ้นเดิน
หรือไม่งั้นก็จะลุมเข้ามาเหมือนตอนที่ เขาเข้าไปชาร์จคนคนหนึ่งที่จะเอาจับมันก็จะเข้ามาเพราะเขาไปเก็บภาพ
ครับ
ไอ้ที่บอกอู้จะไปสร้างสถานการณ์เพื่อจะหาเหตุมาปราบเพื่อจะหาเหตุทำรัฐประหารเขาไม่ทำทำไมคุณคิดว่าคุณฉลาดแต่คนอื่นนี่โง่เหลือเกินเหรอ รัฐบาลโง่ขนาดนั้นเลยเหรอ
คือพูดเพื่อให้คนเนี่ย ตื่นตระหนก
โอ้เขาต้องการให้ดูว่าเลวร้ายเขาต้องการให้เห็นว่าดูซิพวกเขาเป็นเด็กไร้เดียงสาบริสุทธิ์
โอ้ย
แล้วก็มาใช้วิธีการอันรุนแรงอะไรอย่างนี้
แต่เดี๋ยวนี้ห้ามพูดว่าม็อบเด็กแล้วนะเป็นม็อบเถอะ มัน ไม่เป็นไรอย่างที่อาจารย์บอกถ้าทหารหรือตำรวจจะแฝงตัวเข้าไปคุณผู้ชมเขาไปสังเกตการณ์ไปถ่ายรูปเก็บหลักฐาน
และเขาไปช่วยป้องกันไม่ให้เกิด
ใช่
ไอ้เหตุเพศภัยใดๆเขาต้องการดูแลความปลอดภัย
เอาไปต่อ23เกิดอะไรขึ้นอีกกรณีบิ๊กเซอร์ไพรส์ที่ส.ศิวลักษ์ปรากฏตัวเข้าร่วมชุมนุม
ถ้าหากว่าพี่เป็นไดโนเสาร์
ครับ
พี่ 72แล้วคน88เป็นอะไรคะ
ครับ นี่ไงกลับไปเรื่องเดิมอาจารย์คนเหล่านี้เขาจะเลือก <laughs> เขาจะด่าคนในประเภทเดียวกันไปเลยแต่ถ้า
ก็คือเขาบอกว่าเนี่ยพวกที่มาว่าเขาเนี่ยเป็นคนแก่เป็นคนไดโนเสาร์เขาไล่ไปตาย แล้ว
งั้นเราไล่คืนว่านี่ไดโนเสาร์กว่าดร.เสรีอีกนะแก่กว่าอีกอ่ะถ้าเอาอายุเป็นหลักคุณผู้ชมแล้วเด็กรุ่นเนี้ยเขาเอาอายุเป็นหลักอยู่แล้วอย่างอาจารย์ขึ้นไปเนี่ยโอ้ไดโนเสาร์แก่ไป
ใช่ ถ้าพี่เป็นไดโนเสาร์นี่เป็นไรคะ
คุณลุงควรไปอยู่วัดค่ะเพราะว่าเด็กบอกว่า ประเทศนี้เป็นของเขาให้เขาจัดการก็ไม่ต้องให้คุณจะอยู่บ้านเหมือนอย่างพวกเราอยู่บ้านเนาะอาจารย์
อันนี้เป็นปู่ไดโนเสาร์
ให้ลึกไปอีกแต่อย่างไรก็ตามเขามาปราศัยอาจารย์แล้วก็ขับไล่พลเอกประยุทธ์ของเรานี่แหละโดยบอกว่า พลเอกประยุทธ์ไม่ทำตามพระราชประสงค์ของกษัตริย์ทั้งสองพระองค์ ทั้งรัชกาลที่9และรัชกาลที่10ที่มีพระดำรัสว่าไม่ให้นำกฎหมายมาตรา112มาใช้กับประชาชนแต่พลเอกประยุทธ์เอามาใช้ถือว่าไม่เหมาะสมทำให้เสื่อมเสียพระเกียรติดังนั้นเราต้องร่วมมือกันที่พลเอกประยุทธ์ออกไปที่ออกไปด้วยความเคารพเชิญอาจารย์ครับ
ไอ้เรื่องพลเอกประยุทธ์ออกไปเนี่ยมันเป็นเสียงตกล่องของฝ่ายตรงกันข้ามกับรัฐบาล
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นพรรคไหนพรรคไหนก็ตาม
มันจะย้ำๆซ้ำๆไปเรื่อยๆ
สื่อมวลชนที่ไม่ใช่อยู่ข้างรัฐบาล
ครับ
นักวิชาการที่ไม่อยู่ข้างรัฐบาลผู้นำทางความคิดที่ไม่อยู่ข้างรัฐบาลแล้วก็ฝ่ายค้านไม่ว่าจะเป็นสสไม่เป็นสสเนี่ยนะคะ ก็ทั้งนั้นแหละ
ครับ
แต่พี่ก็ตั้งคำถามอ่ะครับตอบแทนเขาได้ไหม
เชิญครับ ได้ค่ะอาจารย์จะถามว่าอะไรฮะ
พลเอกประยุทธ์ทำความผิดอะไรในเชิงประจักษ์ขอให้บอกมาเป็นรายๆแล้วขอให้ทุกรายนั้นมีความรุนแรงเทียบเท่ากับการโกงจำนำข้าวและการออกกฎหมายนิรโทษกรรมตอนตี 3บอกได้สัก3ข้อจะไปช่วย
อาจารย์ถามอันเนี้ยมา2 เดือนแล้วครับ
ตอบมาสิตอบได้จะไปช่วยไล่
ตอบไม่มี ใครตอบได้เขาจะตอบภาพกว้างๆเช่นก็นี่ไงเศรษฐกิจไม่เห็นจะดีเลย
เหรอจะไปอยู่ประเทศไหนดีอะ
เนี่ยโควิดระบาด
แล้วประเทศไหนที่อยากไป ตอนนี้นะนี่พี่เพิ่งพูดกันกับลูกน้องพี่นะ
ครับ
บอกมีคนให้ตั๋วฟรีพร้อมทั้ง pocket money 1,000 เหรียญเนี่ยแล้วให้ไปอเมริกาไปไหม
ไม่ไป
ไม่มีใครไป โควิดระบาดของประเทศไทยเราที่หนึ่งของโลกจนกระทั่ง WHO เนี่ยนะคะองค์การอนามัยโลกประกาศยกย่องชมเชยแล้วขอให้ประเทศอื่นๆปฏิบัติตามแนวทางของประเทศไทยและยังพูดชมว่าโควิดจัดการได้แม้ไม่มีวัคซีนถ้าทำตามแบบประเทศไทยซึ่งมีความร่วมมือกันระหว่างผู้นำประเทศและคนในสังคม
เอางี้
อ่านซะมั่งอ่านซะมั่ง
ก็จะจบเรื่องคุณส.ศิวลักษ์แล้วนะอาจารย์นิดเดียวอาจารย์มันอาจจะเป็นเขาเรียกอะไร แผนการหรือเปล่าว่าถ้าเอา คนอายุปูนเนี้ยมาอยู่กับเราบ้างอาจจะเปลี่ยนใจผู้ใหญ่ว่าเฮ้ยออกมาร่วมกัน
บังเอิญคนคนนี้พี่ไม่อยากจะพูดมาก
ครับ
ทุนทางสังคมไม่ได้สูงส่งอะไรเลย
ก็ถือว่าไม่แผนการที่ใช้ไม่ได้อาจจะไม่ได้ช่วยอะไร
คือคนบางคนถ้าเราหยิบมาเนี่ยคนก็จะบอกเอ๊ะอะไรอย่างเงี้ยนะมี
ครับ
second thought นะแต่คนบางคนเราหยิบมาเหรอ
<laughs> เป็นอารมณ์แบบเบ้ปากใส่ว่าโอ้ยหยิบคนอย่างนี้มาได้ยังไง
เหรอ
เนาะ อ่ะก็
อันนี้ลองทำท่ามองบนเบ้ปากสิสปากสระอี
เหรออย่างนี้จริงคือเขาอะอย่างที่พยายามจะถามผู้ชมเพราะหนึ่งถ้าบอกว่านี่ม็อบของคนรุ่นใหม่
<laughs> นะ
เมื่อไหร่ที่คุณเขาเข้ามาเนี่ย นี่คือคนรุ่นเก่า
แก่กว่าพี่ตั้ง10 กว่าปี
กับอันที่สองหรือตั้งใจเอาคนรุ่นเก่านี่แหละมาเพื่อจะให้คนรุ่นเก่ากลับมาเป็นของพวกเขาซึ่งอาจารย์ก็ตอบคำถามแล้วว่าบางคนที่เลือกมาทุนทางสังคมมันไม่ได้ตอบอะไรอาจจะเป็นแผนการที่ใช้ไม่ได้ก็ได้
หรือดีไม่ดีคุณทำลายคนคนนั้นด้วยก็เหมือนคนแก่คนหนึ่งถูกทำลายไปเมื่อเร็วๆนี้
ก็รู้จัก
ก่อนหน้านั้นคนเคารพนับถือเป็นอย่างดีพอมาพูดภาษาดิจิทัลมาพูดเป็นภาษาอนาล็อกปั๊บ
พัง
ไปเลย
พังไปเลยจ้า
ไปเลย
อ่ะมันมีอีก2เรื่องที่ก๊อฟจะต้องพูดสำหรับ 25 พฤศจิกายนที่ผ่านมาแล้วก็ตั้งใจมากว่าคำถามก๊อฟก่อนจะไปเนี่ย
บอกแล้ว 3 ชั่วโมง
การ์ดในที่ชุมนุมเนี่ยอาจารย์เขามีหน้าที่อะไรนักหนาเขาถือกฎหมายอะไรพิเศษทำไมเขาทำอะไรได้หลายอย่างจนก๊อฟลืมว่าเอ๊ะหรือกูเนี่ยกูก๊อฟเนี่ยจะไปเป็นการ์ดบ้าง <laughs> อยากทำอะไรใครก็ได้อยากจะผลักอยากจะเปิดกระเป๋าใครอะไรก็ได้ก็ถามอาจารย์เรื่องนี้ก่อน การ์ดในที่ชุมนุมเนี่ยเอ๊ะเขามายังไงเขามีหน้าที่
คือเราต้องรู้ว่าการเลือกการ์ดของเขาเนี่ยที่เขาเลือกคนคนนั้นคนนี้กลุ่มนั้นกลุ่มนี้มาเป็นเนี่ยมันสะท้อนจิตใจเขา
ครับ ครับ
ใช่ไหม สมมติว่าถ้าเกิดก๊อปไปเอา LGBT มาเป็นการ์ดมันก็สะท้อนอย่างหนึ่ง
ครับ
ก๊อปไปเอาเด็กรอดอมามันก็สะท้อนอย่างหนึ่ง ก๊อปไปจ้างรปภมันก็สะท้อนอย่างหนึ่งถ้าก๊อปไปจ้างเด็กอาชีวะมามันก็สะท้อนอย่างหนึ่งพี่ไม่ต้องอธิบายนะว่าอย่างไหนอย่างไรอ่ะ
ครับ คือเรื่องของเรื่องเนี่ยสองเรื่องนี้มันเกี่ยวกับกาดโดยเฉพาะเมื่อสักครู่นี้ตอนก็ขับรถมาเนาะอย่างที่บอกว่า5แยกลาดพร้าวในบ้านก๊อฟต้องผ่านตอนนั้นเนี่ย 2:15 น.อาจารย์รถเครื่องเสียงมาแล้วแล้วก็มีกาดมาวุ่นวายบนถนนแล้วนะฉันก็ยังบอกเอานะ4 โมงไม่ใช่ฉันอุตส่าห์รีบออกก่อนเขาก็เลยมาตรวจนู่นตรวจนี่เขาก็ รถมันติดแหละก็จะเห็นว่าเขาก็ตรวจตาว่ามุมนั้นมุมนี้ยังไงงี้ซึ่งมันเป็น2เรื่องนี้เรื่องเกี่ยวกับกาดเรื่องนี้คือนักข่าวช่อง3โดนกาดผลักตกจาก barrier กาดอ้างเตือนแล้วไม่ฟังผลักเพราะหวังดี
ก็คงจะเหมือนกัน ฉันฉีดน้ำเพราะบอกแล้วไม่ฟังขอประโยคเดียวกันได้ไหม
ประโยคเดียวกัน คืออย่างนี้อาจารย์
คือฉันผลักเธอเพราะฉันบอกเธอแล้วเธอไม่ฟังเพราะฉะนั้นตำรวจเขาก็บอกได้ไหมว่า ฉันบอกเธอแล้วเธอไม่ฟังฉันเลยขอฉีดน้ำได้ไหม
เหตุผลกูดีสุดเรื่องนี้เวลาเขาเกลียดหรือรักหรืออะไรเงี้ยเหตุผลกูเท่านั้นอาจารย์ไม่ใช่พวกก๊อฟเหตุผลอาจารย์ฟังไม่ขึ้นเลยต่อยพูดเมื่อกี้เรียงประโยคเดียวกันเลยนะ
อันนี้ไม่ได้เหตุผลแค่เทียบให้ดู
ฉันผลักเพราะหวังดีไม่ของฉันถูกของเธอไม่ถูกเขาจะเป็นอย่างนี้แล้วแต่เล่าต่อเขาอย่างนี้เขาบอกว่า
โอเค
กาดที่ผลักเนี่ยเป็นกาดของกลุ่มราษฎรปอกแขนสีแดงผลักนักข่าวตกจากแท่น barrier แล้ววิ่งเข้ามาจะต่อยพร้อมเอาหน้าผากเข้ามา จะชนหน้าผากเหมือนที่ชนฝรั่งนั่นแหละจนต้องเอาตัว ไปขวางผลักออกด้วยเหตุผลที่ว่ามันมีความรุนแรงเกิดขึ้น แล้วก็ห้ามถ่ายความรุนแรง
มันก็มีคลิปอันหนึ่งไง
ใช่
อย่าเผยแพร่ออกไปนะลบได้ลบเลยนะไม่งั้นเสียชื่อพวกเรานะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยว อาจารย์ ก็ถึงบอกอ่ะพอเป็นกาดอ่ะปกติแล้วเนี่ยอย่างที่เราพูดเสมอว่าคุณหมอคุณพยาบาลนักข่าวเราก็จะเหมือนกันเอาไว้ว่าคนเนี้ยคนเหล่านี้จะเป็นศูนย์กลางที่ไม่ได้เป็นพวกใครเข้ามาเพื่อช่วยเหลือเข้ามาเพื่อสื่อสารความคิดของคุณเราต้องดูแลนี่ผลักกันเลยอาจารย์ยังไงดีอะแล้วเขาบอกอย่างนี้ด้วยนะ คนผลักเนี่ยเขาออกมาบอกแล้ว เดี๋ยวนะเขาบอกนี้ คนผลักออกมาบอกว่าตนเป็นคนผลัก แต่ผลักเพื่อปกป้องนักข่าวนั่นเองเนื่องจากกลุ่มอาชีวะจะพุ่งเข้ามาหาที่ต้องผลักก็เพื่อไม่ให้เกิดเหตุชุลมุนพร้อมก็บอกว่าช่างภาพรายนี้ตกลงไปไปยืนตกลงไปเนี่ยตกจาก barrier เนี่ยไปยืนนะไม่ได้ล้มถ้าเขาล้มถึงจะเรียกว่าผลักแรงเนาะ <laughs> ไม่บาดเจ็บไม่ต้องเข้าโรงพยาบาลทำไมต้องไปโรงพยาบาล
เอางี้ผลักแล้วเจ็บหรือไม่เจ็บผลักไหมล่ะ
ผลัก ล้มหรือไม่ล้มผลักไหมล่ะ
ผลัก
กูเจ็บหรือกูไม่บาดเจ็บกูร่วงจาก barrier กูควรไปโรงพยาบาลไหมตอบว่าควรโอ้นี่มีอารมณ์อะไรเนี่ยก๊อฟ
มันจะมีช้ำในก็ได้ใช่ไหม
เราตกลงไปแล้วเราก็เช็คซะหน่อยอาจารย์
ก็อย่างที่พี่บอกกอล์ฟ
ครับ
การที่เขาไปจ้างใครมาเป็นการ์ด มันสะท้อนจิตใจเขา ว่าทำไมเขาเลือกคนประเภทนี้ เท่านั้นแหละ พี่ไม่ได้อธิบายมากกว่านั้นเนาะ
ไม่รู้แหละ ไม่ต้องอธิบายเพราะว่าอาจารย์ไม่ต้องอธิบายเพราะมันมีหลายข้อความพยายามมาตอบโต้แล้วก็ยืนยันบริสุทธิ์ใจว่าทำไปเพื่อช่วยเหลือนักข่าวจริงๆนะคะไม่เป็นไรตอบคำถามอาจารย์ได้ค่ะอาจารย์ถามว่าเราเอาใครมาเป็นกาดนั่นแหละมันก็จะซ้อนนั้นเพราะว่านี่คือเหตุชุลมุนกาดอาชีวะถูกยิงโยงอาชีวะกลุ่มปกป้องมือยิงเหตุเกิดที่แยกนี่แหละไทยพาณิชย์นั่นแหละเขาบอกว่า มันมีการหลังจากการชุมนุมยุติแล้วเนี่ยนะครับมวลชนทยอยกลับบ้านมันมีเสียงคล้ายระเบิดดังขึ้น4 นัด แล้วก็มีการปาวัตถุปิงปองระเบิดคล้ายระเบิดปิงปองมันมีเหตุให้คนบาดเจ็บ1คนเป็นกาดอาชีวะถูกยิงที่บริเวณขาก่อนนำส่งโรงพยาบาล แล้วมันก็มีการเหมือนตีกันอาจารย์อะมันคือการตีกันเนี่ย
เอางี้
เชิญครับอาจารย์
มันมีละครช่องสามมั้ง
ครับ
มีประโยคหนึ่งซึ่งพี่ขอใช้ได้ไหมอะ
ยังไงครับ
สาแก่ใจกูนัก
อ๋องั้นก็พูดสาแก่ใจอีช้อยนัก
สาแก่ใจกูนัก
ทำไมถึงสาแก่ใจอาจารย์
ข้อที่หนึ่ง
เชิญครับ
นะคะ เพนกวินเขาพูดจา
ครับ
ที่เขาเรียกตีปลาหน้าไซ
ว่า
ได้ยินข่าวมาจากนายทหารผู้ใหญ่หนึ่งคน ว่าจะมีการส่งทหารตำรวจปลอมปนเข้ามาแล้วมาก่อเหตุวุ่นวาย ให้แม้ว่าถ้าเกิดมีเหตุอย่างนั้นเกิดขึ้น ให้รู้ไว้เลยไม่ใช่พวกเราแน่ๆนี่ตีปลาหน้าไซ พอหลังจากพูด ก็เกิดเหตุจริงๆพอเกิดเหตุจริงๆก็มีผู้สื่อข่าวรายหนึ่ง
ครับ
ซึ่งเคยทำงานอยู่กับช่องที่ปิดไปแล้วแต่ตอนนี้เนี่ยเขาก็ยังมีออนไลน์อยู่ นี่คือการสร้างสถานการณ์ของฝ่ายรัฐบาลเพื่อจะหาทางปราบผู้ชุมนุมทันที
ครับ
มันสาแก่ใจตรงไหนรู้ไหมคะ
<laughs> มาเชิญครับ
สาแก่ใจที่มีคลิป
ถูกคลิปครบเลยนะจ๊ะ
คนพาคนยิงเนี่ยไปโรงพยาบาลเซนต์หลุยส์
ถูกต้อง
ขณะที่กำลังเข็นเนี่ย มึงไปยิงมันทำไมวะ เขาทำร้ายผมนู่นนี่นั่น ตกลงบทสนทนาระหว่างคนเข็นรถกับคนที่นอนอยู่บนเตียงนั้นเนี่ยนะคนเข็นเตียงคนนอนอยู่บนเตียง เป็นการสารภาพไปไกลๆใช่ไหมว่าเขาเป็นคนยิง
อย่างที่อาจารย์บอกตอนต้นรายการ เขียนยังไงก็เขียนได้ แต่นี่คือคลิปที่มันบอกทุกอย่าง
เขาสนทนากันเองไอ้คนที่เขาเข็นรถเนี่ยอันนี้ปล่อยเสียงมาสิปล่อยเสียงเลย
ใช่ ปล่อยเสียงหน่อยปล่อยเสียงหน่อยปล่อยเสียงปล่อยเสียง ปล่อยเสียงเลย
มานี่มานี่ มึงยิงทำไมวะกูถามจริงมึงยิงทำไมมึงยิงเด็กเพื่ออะไรเนี่ย มึงไม่พอใจเลยทำไมไม่พูดอ่ะมึงยิงทำไม เขามาชุมนุมกันอย่างสันติแล้วมึงยิงเพื่ออะไร เออมาชุมนุมแล้วมึงยิงปืนทำไมครับ ใครมาทำร้าย อ่ะ อ๋อ นี่เป็นเรื่องในสถาบัน อันนี้เรื่องในสถาบันใช่ไหม
จากภาพใดๆอาจารย์สรุปนะครับเอาตำรวจสรุปเดี๋ยวให้อาจารย์ต่อตำรวจก็เลยสรุปว่าเป็นการทะเลาะวิวาท ไม่ใช่เรื่องม็อบโดยการสืบสวนพบว่าทั้งคู่เป็นการ์ดของกลุ่มผู้ชุมนุมคณะราษฎรแต่ทั้งคู่ก็พ้นสภาพนักศึกษาอาชีวะทั้งสองสถาบันแล้วมีปัญหาส่วนตัวกันฝ่ายหนึ่งอาจจะเริ่มขว้าง ระเบิดปิงปองก่อนแล้วก็พากันวิ่งหนีจนอีกหนึ่งกลุ่มตามมาทันแล้วคว้าอาวุธปืนมายิงยืนยันว่าเรื่องนี้ไม่มีมือที่สามแม้กาจะบอกว่าไม่ใช่เรื่องทะเลาะกันเอง
ก็อันนี้ใช่ไหม
ที่ตำรวจใช่อาจารย์
ถึงบอกคลิปนี้สาแก่ใจกูนัก
ครับ
นะคะ มาอีกคลิปหนึ่ง
ครับ
ที่มีการขอร้องให้ลบแล้วก็บอกอย่าเอาออกไปไม่งั้นเราเสียเปิด
อันนั้นคลิปนั้นมีอ่ะทีมงานหามันจะเป็น
ซิคลิปอันเนี้ย มีไหม
ก็ว่ามี เอาคลิปนั้นไม่ได้เอามาแต่ก็หลายคนเห็นแล้วมัน
เขาห้ามกันเลย
ใช่เป็นบอกเหมือนว่า
อย่าพูดออกไปนะเดี๋ยวเสีย
อย่าพูดออกไปพูดเลยบอกอย่าให้คลิปนี้ถึงสื่อมวลชน <laughs> นี่เขาก็ดูแล้ว
ใช่
ก็
เพราะฉะนั้นสองคลิปนี้ ทำให้คำพูดของเพนกวินก็ดีคำพูดของนักข่าวคนนั้นที่บอกมีการสร้างสถานการณ์ก็ดีสาแก่ใจกุนัก
นักข่าวคนนั้นก็ดี และทำให้คำพูดของดร.เสรีในวันนี้ก็ดี ถูกต้องยิ่งนักสองเรื่องนะที่เขาบอกว่าถูกต้องคือเรื่องที่หนึ่งเราจะเขียนอะไรก็ได้บนโลกออนไลน์คนนี้เป็นอย่างนั้นคนนั้นเป็นอย่างนี้
ถ้าไม่มีคลิป
ถ้าไม่มีคลิปอย่าไปเชื่อ
แต่พอมีคลิปปั๊บเป็นไง
ไม่ต้องอธิบายต่อ
ใช่
กับอันที่สองเราเลือกใครมาดูแลเรา มันบอกแล้วล่ะ
ใช่
ว่าม็อบต้องการอะไร
ทำไมคุณใช้คนกลุ่มนี้
เนาะจริงวันนี้เข้าเป้ามาก เสรีดราม่ายิงเป้าไปคืออย่างนี้คุณผู้ชมตอนที่พูดกันแต่ตอนต้นเนี่ยอาจารย์ยังไม่เห็นรายละเอียดพวกนี้นะคลิปบางคลิปเนี่ยอาจารย์เรียกไปเรื่อยๆแล้วทีมงานต้องค่อยๆหาด้วยแต่เราจบเลย เขียนกันเก่งแต่ไม่มีคลิปที่มายืนยัน ถามคำถามเท่าไหร่ไม่เคยตอบได้
เขาอยู่มโนแลนด์
<laughs> ในรูปประโยคเดียวกันถ้าฝั่งตรงข้ามพูดคือผิด แต่รูปประโยคเดียวกันถ้ากูพูดถูก
ก็กูห้ามมึงแล้วมึงมากูเลยผลัก เพราะฉะนั้นก็พี่ก็ใช้ประโยคเดียวกันก็ห้ามแล้วไม่ยอมฟังก็เลยฉีด
เนาะ ปิดเบรกนี้ด้วยคำพูดของก๊อฟคนเดียวว่าเมิร์ดคำซีเบล ไม่รู้จะพูดอะไร
<laughs> ไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว
จริง ใครอยากไปม็อบเชิญเลยค่ะตอนนี้เขามีกันอยู่เนี่ยเราไลฟ์สดอยู่น่าจะเชิญคุณเห็นเรื่องแบบนี้แล้วคุณยังเป็นอยากเป็นส่วนหนึ่งกับเรื่องแบบนี้ทุกคนมีสิทธิ์ออกเสียงนะนี่คือสิทธินะฉันไม่ได้ว่าอะไรนะฉันก็เชื่อของฉันแล้วแต่เลยก็เบรกดีกว่าเดี๋ยวช่วงหน้าเรื่องม็อบยังไม่หมดหรอกว่าด้วยเรื่องเป็ดเหลืองอาจารย์พูดไว้ตอนต้นใครที่ว่างอยู่ไม่ได้ทำอะไรช่วยเช็คหน่อยว่าเป็ดเหลืองนั้นประเทศใดบ้างที่นำเป็นสัญลักษณ์ในการเรียกร้องก็หาได้ที่รัสเซียแน่ๆเดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยกันว่ามีประเทศอะไรบ้างสักครู่เดียวครับ